والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความสันติความจำเริญ ความเอ็นดูเมตตายิ่งจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ผู้ทรงกรุณาพระองค์ผู้ทรงปราณี ต่อบ่าวของพระองค์พึงได้ความดีงามนี้จากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแด่พี่น้องที่รักของอัลลอฮ์ทุกท่านครับรักบรรดารอซูลยุคก่อนหน้าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับและโดยเฉพาะครับรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับเรื่องราวเหล่านี้ครับวันนี้เราพูดคุยกันพี่น้องครับผมนำเรียนกับท่านพี่น้อง ที่รักของอัลลอฮ์ครับก่อนหน้าครับเราอยู่กันใน ประวัติศาสตร์อันดีงาม ของท่านหญิงอุมมูซะลามะ หรือท่านหญิงฮิน บิน บนูบินบนีมักซูมนะครับแล้วก็สามีของเธอก็คือท่านอับดุลลอฮ์บินซาด รับอิสลามพร้อมกันเลย ผ่านความทุกข์ยาก ต่างๆนานับประการทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงอันเป็นตัวอย่างของผู้ที่มีความอดทน แล้วก็ได้ อัลลอฮ์ได้ทรงให้นะครับเมตตานะครับท่านหญิงอุมมุซะลามะก็เดินทางมายังเมืองมะดีนะห์หลังจากที่ได้รับความทุกข์โศกทุกข์เศร้าต่างๆนานามากมายเดินทางมาและอัลลอฮ์ก็ได้ทรงเมตตาครับท่านอุสมานบินตอนทะนะครับต่อมาท่านก็รับอิสลามก็พานะครับเป็นผู้นำทางพามาสู่เมืองแรกก็คือกุบะและก็ได้พบกับสามี หลังจากที่ต้องพลัดพรากจากกัน ซาลามะก็ได้พบกับคุณพ่อของเธอ ท่านหญิงอุมมุสลามะก็ได้พบกับสามีของเธอคือท่านอับดุลลอฮ์บินอาซัดหรืออบู ซาลามะเหตุการณ์ความสุขก็ยังอยู่ด้วยกันยังไม่นานสักเท่าไหร่ ความสุขก็อยู่นะครับก็มีความสุขนะอยู่ด้วยกันปรากฏว่าบาดัตก็เกิดขึ้น ท่านอบูซามะก็ได้ร่วมรบนะครับอยู่เคียงข้างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต่อมาประมาณสัก1 ปีโดยประมาณนั้นนะครับก็เกิดเหตุการณ์อุฮุดเหตุการณ์อุฮุดก็เช่นกันท่านอบูซามะหรือท่านอับดุลลอฮ์บินอาซัดรออันก็ได้ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับท่านนบีในการร่วมรบกับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับแล้วก็ท่านก็ได้รับบาดเจ็บบาดแผลตามร่างกายของท่านนานแทบจะนับไม่ถ้วนแล้วก็เป็นบาดแผลที่ต่อมาอาจจะดูเหมือนว่าจะไม่อันตรายสักเท่าไหร่เพราะบางส่วนหายไปบ้างแต่ก็ถ้าเราเรียกก็คือน่าจะเรียกว่า เป็นแผลติดเชื้อหลังจากนั้นมาท่านอบูซามะก็นอนเจ็บอยู่นะครับเป็นเวลาอยู่สักช่วงหนึ่งเดือน2เดือนหรือ3เดือนโดยประมาณนั้นแล้วก็ทุกครั้งที่ ท่านหญิงอุมมุสลามะได้ปฏิบัติดูแลสามี นะครับท่านอบูซะลามะก็บอกว่าแท้แท้บ่าวของอัลลอฮ์เมื่อประสบกับความลำบาก บ่าวของอัลลอฮ์ก็จะกล่าวว่าอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนแท้จริงแล้วเราเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์และยังพระองค์ที่บ่าวจะกลับคืนไปที่เราจะกลับไป ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังคงมาเยี่ยมท่านอบูซะลามะอยู่ทุกวันเลยนะครับแล้ว ท่านนบีก็ได้ขอดุอาขอให้อัลลอฮ์ทรงพอพระทัย ขอพระองค์ได้ทรงให้ความพอพระทัยกับอบูซะลามะด้วยเถิดขอพระองค์ได้ทรงให้ประทานสวรรค์ชั้นฟิรดาส์ให้กับเขาด้วยเถิดท่านนบีก็ขอดุอานะครับท่านอบูซะลามะเนี่ยนะครับ ท่านนบีก็ขอดุอาว่าหากว่าเขากลับไปหาอัลลอฮ์คือเหตุการณ์ในช่วงนั้น นะครับขอให้พระองค์ได้ส่งใครหรือใครคนใดคนหนึ่ง มาช่วยดูแล อุมมุซะลามะพร้อมกับลูกด้วยเถิด นะครับปรากฏว่าพี่น้องครับ ยังไม่ทันที่ท่านนบีจะเดินออกจากบ้านท่านอบูซะลามะ ท่านอบูซะลามะก็เสียชีวิตท่านนบีกลับมาแล้วมืออันประเสริฐของท่านนบีก็ปิดตาของท่านอบูซะลามะด้วยกับตัวของท่านเอง นี่คือการถูกทดสอบนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านหญิงอุมมุสลามะครับขอเราทรงเมตตากับท่านอบูซะลามะนะครับ อุมมุสลามะนึกทบทวนคำที่สามีบอกแก่นางเราก็เล่ากันต่อไปนะครับซึ่งเป็นคำพูดของ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า โอ้อัลลอฮ์โปรดตอบแทนสิ่งที่ดียิ่งกว่าความทุกข์ยากนี้แก่ฉันด้วย ซึ่งเป็นเช่นนี้ก็เพราะว่านางตั้งคำถามเสมอว่า ยังมีใครอีกหรือที่จะเป็นคนดียิ่งกว่าอบูซะลามะแต่นางก็ต้องอ้อมแอมกล่าวดุอา ต่อไปจนจบก็หมายความว่า ท่านเคยได้ยินคำพูดขอดุอา ของท่านอบูซะลามะว่าหากว่าฉันเสียชีวิตไปเนี่ยขอพระองค์ได้ทรงทดแทนผู้ที่ดีกว่าฉัน มาดูแลลูกดูแลภรรยาที่เขาจะเข้าไปสู่พุ่มไม้ด้วยเถิด แต่เธอก็มีความหวัง ครับท่านหญิงอุมมุสลามะก็ทบทวนคำพูดเหล่านี้เธอมีความรู้สึกแล้วใครเล่าที่จะดียิ่งไปกว่าสามีของเธอล่ะ นะครับแต่เธอก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกำลังจะบอกต่อไปครับว่า บรรดาพี่น้องมุสลิมเนี่ยต่างก็เศร้าใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่มาประสบกับ ท่านหญิงอุมมุสลามะเพราะไม่เคยมีความโศกเศร้าเช่นนี้ให้แก่ความทุกข์ยากของใครมาก่อนเลยทุกคนน่าทราบดี พวกเราขนานนามอุมมุสลามะว่า ไอยีมุลอารอบีสตรีที่พลาดโอกาสในส่วนของสามี นะครับเพราะนางไม่มีญาติพี่น้องอยู่ในมะดีนะห์นอกจากเด็กน้อยคนเดียวของเธอซึ่งสภาพคล้ายกับลูกไก่ตัวเล็กๆเท่านั้น ชาวมุฮาญิรีน และก็ชาวอันซอรก็ตระหนักถึงสิทธิ์ของอุมมูสลามะซึ่งจำเป็นที่พวกเขาจะ ต้องรับผิดชอบดูแลเธอ และยังไม่ทันจะหายจากความโศกเศร้านางก็ต้องสูญเสียอบูสลามะสามีท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันก็เสนอตัวสู่ขอนาง ให้กับเองนะครับให้กับตัวเองแต่นางก็ไม่ตอบรับความประสงค์ดังนั้นไม่ใช่ว่าท่านอุมมุสลามะจะรังเกียจแต่ความรู้สึกเสียใจความรักที่มีต่อสามียังท่วมท้นนะครับ ต่อมาท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับก่อนหน้านี้ก็มีท่านอบูบักรด้วยท่านอุมัรด้วยนะครับแต่ อุมมุสลามะก็ปฏิเสธอย่างนี้ว่าฉันยังรักสามีของฉันมากพี่น้องครับต่อมาพี่น้องว่าใครเล่าที่จะมาทำการสู่ขอท่านหญิงอุมมูสลามะ ต่อมาครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เสนอตัวสู่ขอนางแต่นางได้บอกกับท่านนบีว่า โอ้ท่านรอซูลของอัลลอฮ์ฉันยังมีอุปสรรคอยู่3ประการ ท่านอุมมุสลามะก็บอกว่าฉันมีอุปสรรคนะ มีอยู่3ประการก็คือฉันเป็นหญิงที่มีความหึงหวงนะ ครับเกรงว่าท่านจะพบสิ่งที่ไม่ดีงามจะทำให้ท่านต้องโกรธกริ้ว และอัลลอฮ์จะทรงเอาโทษฉัน หึงหวงเป็นธรรมดานะครับผู้หญิงภรรยาก็ต้องหึงหวงสามีเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ประการที่2ฉันเป็นหญิงที่ผ่านการมีชีวิตที่สมรสมาแล้วก็คือเป็นหญิงม่ายและประการที่3ฉันยังมีลูกติดท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบเธอว่า เธอเป็นคนมีความหึงหวงมากนั้น ฉันขอดุอาต่อละให้มันหายไปจากอกของเธอ และเธอบอกว่าเธอเป็นหญิงที่มีคู่ครองแล้ว ผ่านการมีคู่ครองแล้วครับฉันเองก็มีสภาพเช่นเดียวกับเธอนะและก็บอกว่าเธอมีลูกติดลูกของเธอฉันก็มีลูกด้วยนะครับทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยพี่น้องครับท่านนบีก็ยินดีกับท่านหญิงอุมมูสลามะ พี่น้องครับ นี่คือ รางวัลอันยิ่งใหญ่ ที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้กับท่านหญิงอุมมูสลามะต่อมาอยู่กับท่านนบีในที่สุดครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับ ก็สมรสกับท่านหญิงอุมมูสลามะ ต่อมาเธอได้รับเกียรติอย่างดีงามครับซึ่งอัลลอฮ์ทรงรับดุอาของนางและเธอก็มีชีวิตที่ดีกว่าอาบีสิ่งที่เกิดขึ้นก็ตอนนี้เข้าใจแล้วอ๋อ มีคนที่ดีกว่าก็ประมาณว่าก็ท่านนบีแหละมาเป็นผู้ที่ดูแลเธอนะครับหลังจากที่อบูซามาได้เสียชีวิตไปผู้ที่จากไป นับตั้งแต่นั้นมา เป็นต้นมาครับฮินอัลมักซูมิยะห์ไม่ได้เป็นเพียงแค่มารดาของซาลามะห์เท่านั้น ครับหากแต่นางยังเป็นมารดาของมุสลิมทุกคนเป็นอุมมุลมุมินีนนะครับขออัลเลาะห์ได้ทรงโปรดประทาน ความดีงามให้แก่ ท่านหญิงอุมมูซาลามะห์นะครับและอุมมูซาลามะห์ด้วยเถิดขออัลเลาะห์ทรงพอพระทัยด้วยเถิด ครับนี่คือเรื่องราวที่นำเรียนกับท่านพี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ครับว่า ความยากลำบากของบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีเนี่ยณเวลานี้พี่น้องครับอยากจะนำเรียนว่าเรื่องราวประวัติศาสตร์เหล่านี้เป็นเรื่องที่เรา ควรค่าคุณค่าในการที่เราจะพูดคุยกันนะครับเราจะได้ยินเรื่องราวต่างๆมากมายตัวอย่างของบรรดาบุคคล ตัวอย่างนี้เราอาจจะเห็นเรื่องราวต่างๆแต่หากว่าเรามีความทุกข์ยาก บางเรื่อง เพราะว่าในความเป็นมนุษย์เนี่ยนะครับไม่มีใครหรอกครับที่จะไม่พบกับการถูกทดสอบ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง เรื่องของความทุกข์ยาก ครับเรื่องของความยากลำบาก เรื่องของความขาดแคลนเรื่องของการพลัดพรากจากกันทั้งหลายทั้งปวงอุลามะท่านหนึ่งเขาพูดไว้นะครับน่าสนใจว่า เราลองเปรียบเทียบความยากลำบากของเราดูซิ กับสถานการณ์ปัจจุบัน นะครับเขาให้คำนิยามว่า ถ้าเราหวนคิดไปแล้วมันเป็นแค่เศษฝุ่นที่ติดเท้านบีแหละ ความยากลำบากของเรา วันนี้เราสามารถที่จะกินอิ่มนอนหลับ สามารถที่จะนั่งจะรับประทานอาหารได้ครับเปิดตู้เย็นมาเนี่ยอัลลอฮฺอักบัรเรามีอาหารหวานข้าวมากมาย แต่ไม่จะมีความขาดแคลนมากแต่เราก็ยังคงมีความสุขสบาย แต่เป็นเรื่องที่รักของเราครับ บรรดา ซอฮาบะห์ของท่านนบีและโดยเฉพาะท่านนบีได้ผ่านความทุกข์ยากต่างๆมากมายโดยเฉพาะเรื่องราวของท่านหญิงอุมมุสลามะห์เนี่ย การรับอิสลาม ไม่ว่าเหตุการณ์จะผ่านไปกี่ปีกี่ร้อยปีก็ตามจนกระทั่งถึงวันกิยามะห์ เรื่องราวเหล่านี้ก็ยังคงพูดคุยกันอยู่นะครับปรารถนาดังนี้เขาว่า ประวัติศาสตร์เหล่านี้ ผมพยายามที่จะบอกกับนักเรียนนะครับว่าลูกจ๋า อย่าตีแค่ประวัติศาสตร์ของท่านในเพียงแค่10คะแนนบนเวทีนะลูก อย่าเพียงคิดว่าเล่าและเพื่อที่จะให้ได้คะแนนนะลูกนะ มันไม่ใช่แค่นั้นหรอก อย่าตีค่าราคาประวัติศาสตร์ของท่านพิลบรรดาซอฮาบะห์เป็นแค่10คะแนนบนเวที แต่ควรที่จะนำเอาเรื่องราวเหล่านี้มาพูดคุยกัน ควรที่จะนำเอาเรื่องราวเหล่านี้มาเป็นสิ่งที่เป็นข้อคิดเป็นขวัญเป็นกำลังใจ เพราะเรื่องราวเหล่านี้มันเกิดขึ้นจริง เพราะเรื่องราวเหล่านี้เป็นนะครับบรรดาบุคคลที่เป็นตัวอย่างรอฎิยัลลอฮุอันฮุมวะรอดูอันอัลลอฮ์ทรงพอพระทัย บรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีนะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างว่าเรื่องราวของท่านหญิงอุมมุลมุมินีนท่านหญิงฮินบินมักซูมบินติมักซูมหรือท่านอุมมุสลามะนั้นหวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ควรค่าแก่การที่เราจะนำไปพูดคุยกันนะครับในบ้านของเรากับพี่น้องของเราวันนี้จากลาไปก่อนครับซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะ อัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.